กูไม่หนีเฮ้ยสวัสดีกูกำลังลุกเกมกูกำลังลุกมึงเห็นแอนิเมชั่นตอนกูลุกปะวะ
ไม่เห็น มึง
ไอ้สัตว์เกมกากไอ้
มึงยืนโง่ๆโดดๆเลยเว้ย ไป
อยู่ก็โดดขึ้นมาเลยวะ
ไปไปไปเริ่ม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 เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็วเว้ย
ไปไม่รอเลยเหรอ ไปไหน ไปไหนเนี่ยกูไม่เห็นมึงมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาทิ้งกู
เกมเร็วเกมเร็วเกมเร็ว
เกมเร็วพ่อมากูกูหลงทางแล้วเนี่ยมึงไปไหนเนี่ย
เกมเร็วเว้ยเกมเร็วเว้ย เราต้องทำอะไรรวดเร็ว
เอ้ามึงทิ้งกูเหรอ
ต้องทำอะไรมันรวดเร็วเจมส์อย่าช้าอุ้ยกระดึบกระดึบ
บัมบัมมันน่ะ
อุ้ยอุ้ยกระดึบกระดึบมันมาหากูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูกลัวตัวพ่อมันมาเจมส์มาเจมส์เป็นไรเพื่อนไอ้เหี้ยกูกลัวตัวพ่อมันมาหากู
เฮ้ย
กูกูเอาไอ้เจมึงหนีตัวพ่อมันเหรอ
ไม่ไม่กูกลัวตัวพ่อมันมาหากูเว้ยตัวพ่อมัน ตา
But I'm be butt ass naked to the
ตาพี่โคตรเหี้ย
เฮ้ย
ตา ตาพี่ ตาพี่อย่างเหี้ย ไอ้สัตว์
มึงก็ไม่ต่างกันเลยเว้ย เหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินอะ
เด็กหัดเดิน
มันมาแล้วเจมเจมหนี
เหี้ยอะไร
เชี่ยจังเลย
ไป
เชี่ย ไอ้เชี่ย
เฮ้ยมันช้ามันช้าไอ้เหี้ยกูปรับ normal เว้ยเออ ไงตามกูไม่ทันหรอกไอ้โง่
โนมอน
ดีนะ
โง่
โนมอนก็
เฮ้ยมันทางตันนี่หว่าเฮ้ยเหี้ย ปืนพกที่ไม่มีกระสุน ไอ้เหี้ยปืนพกปืนพกกูไม่มีกระสุนเจ๊ว้าวไอ้เหี้ยกูมันดักหน้าประตูกู ไอ้กูไม่มีกระสุน
เชี่ย
รายการป้องกันตัว
อะไรกันป้องกันตัวเออ
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยแกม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 
มานี่เหรอ
มาตามก
เจม เจมูกูช่วยกู เจมเฮ้ยมัน warp มันมันไม่ขยับมันไม่ มันไม่มีแอนิเมชั่นขยับตัวเว้ยมัน warp เลย
จริงเหรอวะ อุ้ยผมไม่โกง
เออ
บัมบัมมันน่ะ
กระตุกนะกูข้างล่างเกมข้างล่างเกมห้องนั้นไม่มีอะไรเว้ยเชื่อกู
เกมมึงอะไร เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่
เจ็ดบวกห้า
โคตรโง่เลยไม่อะไรวะเจมตอนแรกกูก็คิดไม่ออกกูถึงถามมึงเว้ย
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่เรียนคณิตมานานแล้วมันอย่างเงี้ย
ไป
แค่บวกได้ง่ายๆทำไม่ถูก เฮ้ย
ไอ้กูตกใจตัวกระดึบ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เนี่ย
กูตกใจกูกูตกใจตัวกระดึบ
เข้ามาในบ้านได้ยังไงวะเนี่ยอ๋อ
มึงคุยกับใครอ่ะ
ไม่ใช่ คุยกับหมา
โอ้หมาคุยกับหมาว่ะ สีส้ม
ในห้องนั้นมันมีคีย์การ์ดอยู่เว้ยใช่ใช่ใช่
คีย์การ์ดสีส้ม
ไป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 กันเลยพวกเราลงไปข้างล่างห้องนั้นหน่อย
คีย์การ์ดสีส้มเจมส์คีย์การ์ดสีส้ม ไอ้เจมส์
เชี่ยอะไรแบบ
คีย์การ์ดสีส้มเฮ้ย ฮัลโหล
ไม่เจ็บอยู่ข้างหน้ากู
เฮ้ยเราอย่าอย่าอย่าไปเสียกระสุนกับมันเว้ยเจมส์ตอนเนี้ยเราเรายังมีทางหนีให้หนีเยอะอยู่เว้ยมันยังไม่ใช่ทางตันไงเราเราจะห้ามเสียกระสุนกับมันเด็ดขาดนะ
กระสุนลูกซองไอ้ยี่มีสิบสี่บวกห้าเจมได้เท่าไหร่เจม
สิบสี่สิบสี่บวกห้าแม่มึง
ยิงนานจังวะ
ให้กู สมองสมองช้าใจเย็น
กูมีกระสุนห้าเท่าที่สี่เดียว
รวมกันก็เป็นหกอ่ะเออ เยอะเมื่อล่ะ
เออโคตรเจ๋งเลยแต่กูต้องยิงหัวเว้ยต้องยิงหัวให้มันให้มันมึนหลายๆรอบแล้วก็ต้องยิงซ้ำไปหนึ่งทีอ่ะ
ให้มันมึนเลย
ถ้ามันสะบัดหัวแล้วกูต้องยิงซ้ำหนึ่งทีเว้ย
ใช่ให้มันมึนเลย
ถ้ามันหยุดสะบัดก็คือต้องเริ่มใหม่
โอ้ยเยอะเลยเลย
เอ้ยมาห้องนี้ห้องก๊าซก๊าซสีน้ำเงินเว้ย
กาสีน้ำเงิน กาสีน้ำเงินเจม
ตามมาตามมาตามมา
เจมกาสีน้ำเงิน
ก๊าซสีน้ำเงินเออก๊าซสีน้ำเงินตรงนี้
กาสีน้ำเงิน กาสีน้ำเงิน
ตรงมาตามมา
กาสีน้ำเงิน กาสีน้ำเงิน
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้ยโอ้ย
แก
เราไปไหนเนี่ย
กูกะว่าจะให้มึงเดินนำแต่มึงไม่ไปสักทีเว้ย
มันต้องการโล่
เจม
ไม่ตามกูอีก
โหเจมห้องเก็บศพเฮ้ยมันดูดีในข้างในนี้มีพ่อมึงอยู่ในนี้ป่าวะ ไปเนี่ย
สู้ปะ
หนีหนีก่อนหนีจอนเจนเราไปจุกข้างบนเลยไปจุกข้างบนไปจุกข้างบนแล้วมาก็บอกให้หนี ทำไมไม่ reload
กระสุนหมดไม่ดี
ทำไมไม่
ว้า ไอ้ดี
ไปดิ มันมันจะโกงตูดมันจะโกงตูดเชื่อกูเจมมันจะโกงตูดคอยดูคอยดูมันจะโกงตูดโกงยังโกงยัง
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มาแล้วโกงแล้วแน่นอน
โกง
โกงตัว
นี่ให้โกงตูดดิอ่ะไอ้หัว
แล้วมึงเจม
หัวปักวันไหน
โอ้ โกงบอกว่า
ไอ้เหี้ยไอ้มึงโทษ
เฮ้ยเจมมามาดูมาดูกันดีกว่ามาดูกันดีกว่านะเขาเป็นเพศอะไรอะเจมดูนี่สิวะน่าจะเป็น โอ้ชัดเจนจังวะเนี่ย
โอ้ไอ้ยานาจารแล้วล่ะติดเหลือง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 อย่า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 
โอ้ โอ้
no no no
อย่าอย่าไปทำอย่าไปทำอย่างนี้ในคลิปนะเจม
เฮ้ยอะไรวะ
อ๋อเอาเสียงเสียงอะไรวะ
เอาแม่กูโทรมาเจม อยู่บนเหรออยู่ข้างบนใช่ไหมจะได้ไปหา
เออเออมีมนเสียงมันอยู่ใกล้กูเนี่ยไม่รู้แกนั้นอยู่บนหรือเปล่านะแต่เมื่อกี้กูได้ยิน
ไปอ่ะดูว่ากู เฮ้ยมันเดินเร็วขึ้นด้วยเจม
อะไร
มันเดินเร็วขึ้นด้วย
เชี่ยกูยิงมันเจ็บอะเจมกูยิงมันเจ็บมากๆแล้วมันก็ร้อง อย่างนี้แล้วก็วิ่งโคตรเร็วอะไม่ได้เสียงยิงมึงยังไม่ได้ยิง
อ้าว อ้าว เอากูยิงกูยิงนัดเดียวมันมาสลบเลยเว้ยแล้วถ้ากูยิงซ้ำทำไมสองนัดไปอย่าเบื่อชิบหายเลย
ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยขอเข้า
มันก็เข้ามาดิเฮียกูไม่ได้ล็อกเนี่ย
มีกระสุนปะ
ไม่มีว่ะ ว่างเปล่ามีจะถามไม่ฉายอะ
มันโมโหกูตรงเนี้ยมันเดินเข้าแบบ หนีเลย
ขออีกรอบดิ
มันทำเสียงนี้เลยยี่มันทำเสียงเหมือนคิงคองอ่ะเหมือนกอริลล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยห้องทดลองเกม
เฮ้ยเจมตัวนี้ อะไรนะ
ห้องทดลองเจอกีการ์ดสีเหลือง
เฮ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเจมมันเจอห้องทดลองอะไรไม่รู้มาดูดิ
เปิดตรงไหน เจออะไรวะไหนขอดูหน่อยขอดู
เฮียดูดิหลอดทดลองเนี่ยดูดิเนี่ยห้องเนี้ย
มาหามึงกูมาหามึง มึงมึงอยู่ไหนวะ
กูอยู่ห้องเดียวกับมึงอะ
กูเจอโอเคกูเจอมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหลอดทดลอง
เอ้าไม่มีไม่มีของอะไรเลยเหรอ
เหี้ย
นี่ไงเจมส์กูกูเจอฟิวเจมส์กูเจอฟิว
เฮ้ยเจอฟิวเหรอหรือว่ามันไปใส่กับตรงนู้นได้วะ
เออเจอฟิวมีเข็มของมึงด้วย
ไหนวะอ้าวจัดไป
ห้องเดิมห้องเดิมกลับมากลับมา
นี่คือซีโนแวคนะครับ เฮ้ยมันมาเจมันมามันมา
ทางไหนทางไหนทางไหน
หนึ่งเม็ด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 มันมึนมันมึนข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเลย
เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยสามสองหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย ดับเป้าดับเป้า
ครับ
เออมันหลับมันหลับโอ้ยหนึ่งนัดหนึ่งนัด
มึงยิง มึงยิงมึงยิงสองเม็ดเหรอ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
อ๋ออันนี้กูยิงเสริมใช่ปะ
อ่อนแอขึ้นเงินเหรอ
ตรงนี้มีเข็มเข็มของมึงด้วยสิด้วย
อืมซีโนแวค <laughs> วัคซีน วัคซีน
ว่าสิ่งที่ดีที่สุด
วัคซีน สองเจ็ดแปดหก
อีกอันหนึ่งต้องเดาอะเจม
หนึ่งไหม
อันสุดท้ายก็คือเจ็ดอันสุดท้ายคือเลขเจ็ดเว้ยเอออ่าจริงหนึ่งวะ
อ๋ออันอันสุดท้ายเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมอ่าบอกใหม่บอกใหม่บอกใหม่
อันสุดท้ายเป็นเลขเจ็ด สองเจ็ดแปดหก
สองเจ็ดแปดหก
เดี๋ยวกูดูให้ มึงน่าจะจำได้แล้วล่ะ เดี๋ยวกูบอกเองสองเจ็ดแปดหก อันสุดท้ายมันเจ็ด เดาไปเรื่อยเจม
มันลบไม่ได้เฮียกูกดผิดอะ
กูดูให้กูดูให้ เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูเออใส่ใส่มาเถอะ
ได้ปะ
สองเจ็ดแปด
ไม่ได้อะ
ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กูดูให้อยู่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เออ
มันคือเจ็ดมันคือเจ็ดเว้ยเจมันคือเจ็ดเว้ยเฮ้ย
เย้ เอา เอาเอาออกเลยเอา
ฮะ เอ้าเฮ้ย
เอาเอาชนะเอา
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ ยอด
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอดโอ้ โอ้